สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง Family สีทับไทยนะครับผม อ่าวันนี้ให้ ครอบครัวพี่เปิ้ลมาหา วัตถุมงคล งากระเด็นนะครับ ของพลายงาม
พ่นลมใส่
นี่ครับเอา
พ่นลมใส่เหรอ
แตกตรงปลายนิดหน่อยนะครับนี่ หาไม่เจอเลยครับ
ดมกลิ่นเหรอ
เอา
ดมใหญ่เลย
ขอ ขอนะ ขอนะ
ลองหาดูครับเผื่อจะมีโชค
เนี่ยเนี่ย ขอนะโอเค ไหนตรงไหนบอกซิตรงไหน
บอกหน่อยอยู่ตรงไหน
อ่านี่นี่นี่เอา
ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
นี่นี่
ขอข้างซ้าย
เอานั่งเอา หาดูหาดู ถอยมา ถอย หากับคุณจิหาไงก็หาไม่เจอ ใกล้ๆเรานี่เอง ตั้งใจกันเลยล่ะ หาตรงที่เขาแทงดินแข็งๆอ่ะ บางทีเราจะฝังดินก็ได้เราไม่เจอ ให้โชคไหม อ๋อ ก่อนจะไม่เจอแล้ว พลายงามไม่ให้โชคเหรอพลายงาม ฮะ ไม่ให้โชคเหรอครับรูปหล่อ ดูรอยแตกฮะ
รอยแตกอะไร
ลงฟิล์มลงนี่ดิรอยแตกเห็นไหม อ่ะ
อืมดมอะไรอ่ะ
อืมนี่นี่นี่เอา เออ แตกหาไม่เจอเลย ของดีนี่ ไม่เจอเลย
ไม่ไม่ บางทีเขาแทงไว้อยู่ในดินอาจจะไม่ได้กระงากระเด็นคือไม่ใช่กระเด็นขนาดนั้น ถ้าถ้าเปิ้ลค่าเจอ
เอา เอา
ก็ไม่ได้อะไรมากหรอก ไม่ได้อยากได้เท่าไหร่หรอกคุยดีไหม อันไหนเขาให้มาแล้วเราก็จะไปงกงกอะไร
เอา
เจอแล้ว มาเถอะ เอาไปดูทางแรกได้แน่นอน ขอขออ่ะ ไหนตรงไหนชี้ตรงไหนชี้ ไหนไปงานขอ
ไม่เชื่อเลย
ขอเถอะ
เชื่อเลย
ขอขอได้ไหม นะสุดหล่อขอได้ไหมครับอยู่ตรงไหนตรงนู้นหรือยังไง เออบอกตรงไหนตรงไหนใครงานชี้ให้ดู
บอกแล้ว งาหายไปไหน
ตรงไหนครับสุดหล่อขอนะครับหล่อหล่อมากๆเก็บไว้เหรอ
ไม่ไม่จับไว้ไม่ใช่จับไว้บอก จับไปทิ้งไว้ที่ไหนลูก
เอาไว้ตรงไหนครับไหนบอกบอกไหนครับตรงไหนตรงไหนจะให้ใครจะให้ใคร ให้พ่อเหรอหรือไง
พ่อ
แล้วอยู่ตรงไหนไหนให้พ่อแล้วอยู่ตรงไหน
พ่อหาไม่เจอ อะไรไว้ตรงไหนลูกไว้ตรงไหน
อันไหน
เออคนหล่ออยู่ตรงไหนครับ
เอาไว้ตรงไหนงากระเด็นเอาไว้ตรงไหน
สุดหล่อ ตรงไหนครับ เก็บไว้ตรงไหนครับ
งาตรงนี้ดูดู นี่เหรอตรงนี้เอาไว้ตรงไหน
ไหนตรงนี้เอาไว้ที่ไหน
นี่ตรงนี้เอาไว้ตรงไหนเอาไว้ไหน
ห้องใครของกู
เอาไว้ไหนนี่
หลับแล้ว
ไหนตรงเนี้ยตรงเนี้ยแหละชิ้นใหญ่ด้วย เก็บไว้ไหนครับ เก็บไว้ไหนครับแบ่งปันนะครับแบ่งปัน
ฟันหน่อยสิ
แบ่งปันนะ แบ่งปันเนี่ยเนี่ย เนี่ยพี่เปิ้ลทางนี้ให้แล้วนะแบ่งปันนะครับ รายงานบอกเอาไว้ก็ลืมละตรงไหนก็ไม่รู้
แต่เช้าได้หักตั้งแต่เมื่อวานเมื่อก่อนนู่น เออ
ไม่ได้ไปอยู่อยู่ตอนเดินออกนอกบ้านแล้วไปหานอกบ้านเหรอ อ๋อ
ไปไปไอ้ถอดปลอกหน้าออกจากถุงเห็นนะ
อ้าวงั้นก็หลายวันแล้วมั้ง
ครับก็หาไม่เจอนะครับมีใครเจอไหมรายงานไม่ให้เลยนี่ เอ๊ะ อะไรนั่นน่ะฮะ เออ ให้ไหมล่ะ ให้ไหมให้ไหม เจอแล้วนะครับนี่ครับ เข้าไป ลุกลุก ลุก ลุกลุก ลุก โอ้ย โอ้ย ลงมาโอ้ย นอนลงมา ที่นายชอบกล้วยน้องไปเลย
ชอบกล้วยเหรอ
ไม่
ชอบคนค่ะชอบคน
ครับชอบคนช้างนี่คือชอบคนชอบคนที่มาเที่ยวอ่ะที่ขี่เขาอ่ะ
อ๋อ
กล้วยก็แปลว่าคน
อ๋อ
เออภาษาสุรินทร์
ไปเถอะ
ถ้าใครที่ขี่เขาอ่ะ
เขินเลยเหรอเร็วอุตส่าห์ ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย เอาได้บอก
เอาสิ
เอาได้บอก
เอาสิ
เอามามามาเอามา อ้าว
เอามุมนี้ดีกว่าเพราะว่าจะได้ไม่ต้องติด
งานนะ โอ้ เออ ไป โหสูงมากเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ย เออ
ไปหาใหม่นะ ไปหาใหม่นะ ไปค่ะ
อ่าเดี๋ยวไป
โอ้
ได้มาได้มามา มามาโอ้ย
อืม
เก๋าจริงจริง
เอายังไงดี
เก๋า
ได้
เรายังไงดี
คุณตา
ยิ้มนะ
ตาเขายิ้มอยู่ตาเขายิ้มอยู่ เออ
เอายังไงดี
ไม่ต้องใส่แล้วมาจุดนี้
เออ สองเข็มแล้ว
เอายังไงดีอะคะคุณตา
ก็แล้วแต่จะเอายังไงดี
ถ่าย
เป็นมือ เอายังไง
เข้าไปเลยถ่ายเลยครับ
หนึ่งสอง
จะให้ช้างจะจะให้ช้างกอดก็กลัวเปื้อน
เตรียมตัวไว้เนี่ย ไม่กลัวเลยค่ะ ไม่เคยกลัวเพื่อนเลยค่ะ เสร็จยังเนี่ยเสร็จแล้วได้แล้ว ขอบคุณค่ะพ่อเจขอบคุณนะ
ครับ
ค่ะ
เอามา
ไม่ไม่ถ่ายไม่ถ่ายนะครับกอดเฉย
ไม่กลัวเปื้อนใช่ไหม
กลัว
อ่ะบนสูงกอดเอวหน่อยเรื่องหันหน้าไปทางนู้น
กอดได้ด้วยอ่ะ
โอ้กอดรถ ขอพ่อ
ไม่ไม่สตาร์ท
อ่ะเชิญครับ
ไม่สตาร์ท
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววู้จะกินอย่างเดียว
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวพ่อพ่อเสกต้องรีบไปแล้วอย่าช้า
แน่
เดี๋ยว
ตาเอารองเท้านะ
เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลยครับ
สักคำหนึ่งก่อน
เอาไปก่อนเลย บนสูงก่อน
น่ารักไหม
รองเท้า บนก่อนเอวเลย ก่อนเอวโอ้ย ไม่คนโบราณจริงๆเขาก็อย่างนี้แหละ
ไม่น่ารักอ่ะ
เวลาคือไปใส่รองเท้าช้างไง
โอเคนั่งไหมมา
ว่าจะห้อย เห็นไหมล่ะ มาเอาเอา
ไปไป ไม่สตาร์ทเลย
อ่ะบนสูงลูกบนสูง
กินก่อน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 
บนสูงเลย มามา
ไม่ไม่ไม่ถอยถอยสตาร์ทไปเลย นั่งไงไหมล่ะ
ค่ะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์
เอาไป
กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง Family สีไทยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ
บนสูงเก็บ
สวัสดีค่ะ
เก็บ พอดีเขาจะให้เขาจะให้ไปเข้าฉากเอ้ยไปไอ้แถลงข่าวก็ไปดูก่อน
บ๊ายบายพ่อเสก